ต่อเนื่องไปดูกรณีของปตท.สผ.
ครับ
นะก็ ถือว่ากลับมาอยู่ในช่วงที่ มีความน่าสนใจ
อือหือ
นะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ราคาก็มีการปรับย่อตัวลงมาค่อนข้างจะแรงนะครับจากระดับแถวๆบริเวณ170 บาทก็ลงมาพรวดเดียวเลย
อือหือ
มาอยู่ที่ระดับ140 หลังจากนั้นก็มีการถีบตัวกลับขึ้นมานะครับเป็นลักษณะของการยกฐานนะฮะกลับคืนมาแต่ก็ถือว่ายังมาได้ไม่ครบทั้งจำนวนที่ปรับลดลงไปแต่ก็มีข่าวดีนะครับอย่างกรณีความคืบหน้าเกี่ยวกับการผลิตก๊าซธรรมชาติ
ครับ อือหือ
จากแหล่งเอราวัณคุณสุภชัยรายงานตัวเลขล่าสุด
ครับ
เห็นว่ามีพัฒนาการสำคัญ
นะครับก็ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตัวเลขของแหล่งเอราวัณในแง่ของการผลิตก๊าซนะครับปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจบที่ประมาณ400ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันแต่ปีนี้นะครับเขาก็มีเป้าหมายที่จะครบ800ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันในเดือนเมษายนเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่ากำลังการผลิตในส่วนของเอราวัณเนี่ยจะเข้ามาเพิ่มเท่าตัวเลยนะจาก400เพิ่มมาเป็น800ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนั่นก็หมายถึงว่ารายได้และกำไรจากในส่วนของเอราวัณเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นในปีนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาสแรกของปีนี้นั่นเองนะครับนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับในส่วนของปตท.สผ.นะครับมันก็มีอีกส่วนหนึ่งคือต้องรอวันที่7กุมภาพันธ์ ว่าด้วยเรื่องของการพูดคุยกันระหว่างนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินกับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานั่นก็คือคุณมาเน็ตนะครับเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งก็มีการคาดหมายนะครับว่าน่าจะมีความคืบหน้าในครั้งนี้แล้วก็ปตท.สผ.เองก็ถูกคาดหมายนะครับว่าน่าจะได้ประโยชน์จากตัวนี้เหมือนกันเพราะมีการคาดการณ์ถึงพื้นที่ตรงนี้นะครับว่าจะมีเขาเรียกปริมาณสำรองเรื่องของปิโตรเลียมหรือก๊าซธรรมชาติต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะสูงแล้วก็จะ ทำให้สผ.เนี่ยสามารถจะมีโอกาสในแง่ของการเข้าไปพัฒนาในพื้นที่ตรงนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับนะฮะ
ก็สำหรับทั้งสองประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะฮะถ้าไปถามคุณสุวัฒน์สินสาดก
ครับ อือหือ
รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานธุรกิจหลักทรัพย์ลูกค้าสถาบันจากบริษัทหลักทรัพย์บียอนซึ่ง
ครับ
ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจพลังงานนั้นเนี่ย ประเด็นแรกนะครับเรื่องของการผลิตในแหล่งเอราวัณ
อือหือ
ที่จะเพิ่มขึ้นเป็น800ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันก็ถือว่าเต็มจำนวนตามสัญญา
อ่า
แบ่งปันผลผลิตกับทางภาครัฐเนี่ยนะฮะภายในเดือนเมษายน
ครับ
ก็จะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้รายได้ในปีนี้ขยับเพิ่มสูงขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยราคาก๊าซและน้ำมันก็ยังคงทรงตัวในระดับสูงพร้อมๆกับปัจจัยในระยะสั้น
อือหือ
นะที่อย่างล่าสุดทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็มีการประกาศปรับลดราคาขาย น้ำมันแบบอาหรับไลท์นะครับให้กับประเทศในแถบเอเชีย
อืม
ลงนะฮะก็ถือว่าเป็นการดั้มราคา เพื่อที่จะ ช่วงชิง <laughs> ส่วนแบ่งทางการตลาด
อา
ออกมานะฮะ
ครับ
หรือช่วงชิงส่วนแบ่งทางการตลาดมาให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นแต่ตรงนี้เองฮะเดี๋ยวมันจะ
อือฮึ
กลับกลายมาเป็นปัจจัยกระตุ้น
ครับ
ให้ราคาเนี่ยมีการถีบตัวขึ้นมาหากว่าผู้ประกอบการรายอื่น
อือฮึ
นะฮะอาจจะทนสู้
ครับ
ราคาที่ถูกดัมไม่ไหวก็ต้องมีการหยุดพักการผลิตลง
อาใช่
นะฮะในลักษณะนั้นก็แน่นอนฮะมันจะทำให้ตัวของราคาขายเนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็แน่นอนปริมาณการขายของสผ.ก็จะเยอะขึ้น
อือฮึ ครับ
โดยมีแหล่งเอราวัณเป็นปัจจัยหลัก
อือฮึ
ส่วนกรณีของ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือว่า OCA
ครับ
อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะว่าทางรัฐบาลไทยจะเจรจากับทางรัฐบาล กัมพูชานะได้เรื่องขนาดไหนในวันที่
อือฮึ
7 กุมภาพันธ์นี้ที่นายกเราจะเจอกับนายกกัมพูชาคือคุณฮุนมาเน็ต
ครับ
คุณสุวัฒน์มองประเด็นนี้นะฮะว่าจะเป็นปัจจัย ที่ เรียกว่าทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มแบบเป็นเท่าทวีคูณ
ครับ
กับปตท.สผ.นะ
อืมๆๆ
หากว่าการเจรจาตรงนี้สำเร็จแล้วก็ได้โมเดลมาคือ
ครับ
เอาละวันนี้ไม่ต้องมาคุยกันเรื่องเขตแดนละ
อาๆ
มาดูซิมันจะตั้งเป็นบริษัทร่วมทุนอย่างไรได้ไหม
อาใช่
ใช่ไหมจะไปตั้งออฟชอร์ก็ว่ากันไป
ครับ อา ครับ
รัฐบาลไทยถือครึ่ง
อืม
รัฐบาลกัมพูชาถือครึ่งแต่ก็โอเคอาจจะต้องมีเงื่อนไขว่าต้องให้เราเนี่ยเป็นผู้บริหารโครงการ
อาใช่ อืมครับ
นะฮะเนื่องจากว่าด้วย
<clears throat>
ความรู้ความชำนาญแล้วปตท.สผ.เองนะฮะก็ถือว่าบุกเบิกในธุรกิจนี้
ครับ อา
มานานแล้วก็เป็นผู้ประกอบการแถวหน้า
อืม
ของเอเชียด้วย
อาใช่
นะฮะมีการลงทุนอยู่ทั่วทุกมุมโลกแต่พื้นที่ที่ถนัดจริงๆ
ครับ อืม
ก็คือบริเวณอ่าวไทย
อา
อ่าวไทยเนี่ยขุดขึ้นมาก็เรียกว่า Gulf Gas
อาใช่ใช่ครับ
คือก๊าซอ่าว
ก๊าซอ่าวนะครับอือฮึ
นะตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่สผ.ชำนาญการอยู่แล้วแล้วก็โดยเฉพาะว่าไอ้เจ้าแหล่งทับซ้อนเนี่ย
อือฮึ
มันคือพื้นที่ถัดจากแหล่งเอราวัณเดิม
อาๆใชๆ
ฉะนั้น่พวกแนวท่งแนวท่อนะฮะในการส่งก๊าซตรงนี้
อืม ครับ
มันมีรองรับพร้อมสรรพอยู่แล้วอาจจะต้องมีการต่อขยายไปถึงแหล่งใหม่
อาใช่ อืม
นะฮะแต่มันก็จะเป็นระยะทางเพียงเล็กน้อยแต่สายหลักมันมีวางไว้รออยู่แล้วนะฮะตรงนี้สผ.ก็น่าจะได้อานิสงส์
อา อา
โดยหากคิดตาม ปริมาณก๊าซที่มีการสำรวจแล้วก็มีการคาดการณ์นะคุณสุภชัยฮะ
ครับ
ในเบื้องต้นจากแหล่งใหม่ที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้เนี่ย
อืม
บนสมมติฐานนะฮะ5 ปี
อืม
มูลค่าหุ้นของสผ.มีโอกาสจะขยับขึ้นอีกถึง95 บาทต่อหุ้น
โอ้โฮ
จากเดิมเนี่ยพื้นฐานคุณสุวัสดิ์ประเมินไว้ที่180 บาท
ครับ
นะถ้าโมเดลนี้สำเร็จ
อือฮึ
อาจจะเพิ่มมูลค่าให้สผ.ได้สูงถึง275 บาท
อื้อฮือก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นมานี่ประมาณสัก30กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะในแง่ของมูลค่าเพิ่มจากอันนี้แค่5ปีนะจากสมมุติฐานแค่5ปีนะครับสำหรับในแง่ของการผลิตตรงนี้นั่นเองนะครับ
โอเคก็ต้องดูนะฮะการพูดคุย ของทาง นายกเราแล้วก็นายกกัมพูชาจะ ราบรื่น
ครับ
ขนาดไหน
อือฮึ
จริงๆไอ้โมเดลแบบนี้มันก็มีที่เราใช้ร่วมกับมาเลเซียหรือเปล่า
ใช่เป็น JDA แหล่ง JDA ที่เราเรียกรู้จักกันนะครับ
ก็เป็นลักษณะของการตั้งบริษัทร่วมทุนไหม
เป็นใช่เป็นร่วมทุนขึ้นมาแล้วก็แบ่งกันแบ่งสัดส่วน
คือต่างฝ่ายต่างถือหุ้น
ต่างฝ่ายต่างถือหุ้น
แล้วก็บริษัทนั้นผลิตได้เท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่
ครับ
ก็ว่ากันไปใครถือหุ้นอย่างไร
อืมใช่
ก็รับส่วนแบ่งไป
ใช่แล้วใช่แล้ว
แต่ไม่ต้องไปพูดคุยเรื่องของเขตแดนเพราะคุยแล้วมันก็จะไม่จบ
ไม่จบไม่จบใช่ใช่เอาแค่พื้นที่ ใต้ทะเลก่อนพอแค่นั้นพอนะครับ
ก่อนหน้านี้พอพูดถึงเรื่องของการแบ่งเขตแดน
โอ้โหนะ
เชื่อไหมฮะ
ฮะฮะ
คนไทยนี่
ครับ
อันนี้ว่ากันตามที่อยู่บนโต๊ะ เจรจาก่อนหน้านี้นะ
<laughs> ครับ
คือคนไทยกลัวจะเสียครึ่งหนึ่งของเกาะกูด
อืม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 ใช่
มากกว่าการไม่ได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งปิโตรเลียม
<laughs>
ที่มันอยู่ใกล้แค่เอื้อมเนี้ย
เออเออเออใช่ใกล้แค่เอื้อมนะเออ
ผมว่าบางทีการ
อ่าฮะ
รณรงค์สำหรับการต่อต้านโครงการใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือบ้านเรามันขายง่าย
อืม อืมเออเออขายง่ายใช่ไหม
นะผมว่าวันนี้มันต้องกลับมามองที่ข้อเท็จจริงก่อนว่า
<laughs> ครับ
เรา มีเครื่องยนต์อะไรอยู่บ้าง
อืมอืมอืม
ในการที่จะไปพัฒนาในการจะไปขับเคลื่อน
ครับ
สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจเนี่ย
อือหือ
นะฮะเมื่อวันซืนก็คุยกันว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้เรามีเรื่องของส่งออก
อ่า
นะกับเรื่องของท่องเที่ยว
อ่าใช่
ดูวันนี้ส่งออกเนี่ย
อ่าโหก็ยัง
ก็ต้องบอกว่ามัน
<laughs> ง่อยเปี้ยเสียขา
ง่อยเปรี้ยเสียขาถูกต้อง
อ่าฮะนะครับ
นะแล้วมันก็อาจจะต้องยอมซีโรราบไปโดย ปริยาย
ครับ
อย่างน้อยในช่วงนี้
อือหือ
นะ ซึ่งถ้าบอกว่าเหลือแต่ท่องเที่ยวอย่างเดียวเพราะลงทุนภาครัฐก็ยังไม่มานี่
อ่าใช่ยังไม่มายังไม่มี
ใช่ไหมฮะลงทุนภาครัฐไม่มา investment ของภาคเอกชนก็ไม่มา
อ่าอ่า
งั้นเหลือท่องเที่ยวอย่างเดียวถามว่าท่องเที่ยววันนี้ตัวเลขนะ
ครับ อือหือ
สำรวจดูล่าสุดคุณสุภชัยฮะ
ครับ
การเดินทางเข้ามาของชาวต่างชาติผ่านทั้ง6สนามบินของทาง AOT นั้นเนี่ย
อือหือ
ตัวเลขขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับช่วงปี 2562 แล้วนะ
อืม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 ขึ้นมาแล้วนะ
ระดับเดียวกันแล้วนะแต่นี้ผมว่าถ้าไปดูในรายละเอียดเนี่ยแบ่งเป็น
ครับ
กลุ่ม
อือฮึ
ของผู้ที่เดินทางเข้ามา
ครับ
โดยสัญชาติ
อะฮะ
ปรากฏว่าของจีนเนี่ย
อือฮึ
ลดลงไปมากกว่าครึ่ง
อาๆ
ที่ขึ้นมาแทนที่ก็จะเป็นเกาหลีใต้เป็นอินเดียน
อารัสเซีย
รัสเซีย
แล้วก็ทางฝั่งตะวันออกกลาง
แต่ของจีนนี่ลดลงไปกว่าครึ่ง
อืมๆๆครับ
งั้นถามว่าตรงนี้ มันมีความแตกต่างหรือมันจะส่งผลอย่างไร
อือฮึ
กรณีของจีนเนี่ย ก่อนหน้านี้เข้ามาเยอะ
ครับ
แล้วปรากฏว่า spending per head
<chuckles> อาๆๆ
การใช้จ่ายต่อหัวต่อทริปเนี่ย
อือฮึอืม
ของจีนนี่สูงปรี๊ดเลย
อือๆๆๆครับ
นะฮะ ฉะนั้นวันนี้พอสัดส่วนจีนหายไป
ครับ
มันทำให้ spending per head ในบ้านเรามันก็ลดลง
อืม
แม้ว่าจะได้จำนวน
อา
เข้ามาเทียบเท่ากับเมื่อปี 62 ละ
อาๆๆๆๆครับ
กระนั้น จะไปคิดตรงๆว่าเฮ้ยตัวเลขปัจจุบันเท่ากับปี 62 แล้ว
อืม
แล้วเป็นเรื่องน่ายินดี
อือฮึ
ก็อาจจะยังไม่ใช่ซะทั้งหมดเพราะอะไรทราบไหมฮะ
ครับเพราะ
ถ้าเราแค่เทียบกับปี 62 นั่นแปลว่าเรายอมรับสภาพ
อา อืม
ของการถูกหยุดเวลามา 3 ปี
อือๆๆ
เพราะถ้าปี 62 แล้ว 63 64 65 ไม่มีปัญหาอะไร
อือฮึ
จาก 22 ล้าน
ครับ
มันควรจะต้องขยับเป็น 23 ล้านไหม
อืมอือๆๆๆ
ขยับเป็น 24 ล้านไหม
เออๆ
ถ้ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องของโควิด
ๆอาๆๆครับ
ถูกไหมมันเหมือนกับ time stop อะ
อาๆๆๆ
ปี 62 มีเท่านี้
อืม
63 64 65 drop ลงจนแทบจะไม่มี
อือฮึ อือฮึ
มา
ครับ
66 เทียบเท่ากับ 62 ละ
อือฮึ
แต่ทำไมฮะมันหายไป 3 ปี
อ๋อเออๆๆๆมันขาดไป3
หายไป 3 ปีแล้วก็พร้อมๆกับที่ศักยภาพของนักท่องเที่ยวจีนก็ลดลงด้วย
ครับ อืม
ในแง่ของการจับจ่ายใช้สอย
ครับ
งั้นบอกว่าเครื่องยนต์ท่องเที่ยว
อือฮึ
ช่วงนี้ก็แลดูจะไม่ค่อยแข็งแรง
อ๋อมันได้แต่ volume ไง value มันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่ได้เหมือนเดิมไง value มันไม่ได้เหมือนเดิมถูกเปล่าครับ
นี่แหละฮะถ้าพูดในเชิงของ
ครับ
quantitative
<chuckles> Quantitative ใช่
คือจำนวนหรือปริมาณมันใช่
อะฮะ อามันเพิ่มขึ้น
แต่ถ้าจะเอา qualitative
ครับ
นะฮะแล้วก็คิดคำนึงถึงมูลค่าเนี่ย
อือฮึ
โอ้มันยังห่างไกลลิบลับกับช่วงที่ผ่านมา
ครับ
อ้าวฉะนั้นก็ถามว่าอันนี้เป็นปัจจัยบวกของประเทศไทยไหมผมว่าใช่และเป็นเรื่องใหญ่มากๆเรื่องหนึ่ง
อือฮึ โอ้โฮ
มันจะทำให้ ไม่เพียงแต่ประเทศชาติมีรายได้เพิ่มนะ
ครับอือฮึ
ไม่เพียงแต่คนไทยจะมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นนะ
อือฮึ
ถามว่าคนไทยจะไปมีความมั่งคั่งจะไปได้รับประโยชน์จากโครงการนี้อย่างไร
ครับ
อันดับแรก
อือฮึ
มันก็จะมีกลไกอย่างเช่นเข้าไปถือหุ้นในบริษัทที่เกี่ยวข้อง
อาๆๆใช่
อันดับสอง
ครับอือฮึ
นะ ต้นทุนด้านพลังงาน
เออ
ของท่านทั้งในการดำรงชีวิตก็คือการใช้ชีวิต
ครับ
ตามปกติ
อืม
การประกอบกิจการจะกิจการขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก
อืม ครับ
ไม่มากก็น้อยท่านก็มีต้นทุนพลังงาน
อืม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 
แม้ว่าท่านอาจจะบอกว่าเป็นบริษัทที่
ครับ
สมมตินะ
ฮะ
ใช้จักรยานส่งสินค้าทั้งหมด
อือฮึ
แต่บริษัทท่านก็ต้องเปิดไฟ
เออต้องใช้ไฟฟ้า
ท่านต้องใช้ไฟฟ้า
อาเออ
ยังไงมันก็หนีไม่พ้น
อา
แล้วถามว่าถ้ามันได้
อือฮึ
ผลผลิตจากแหล่งพื้นที่ทับซ้อน OCA ตรงนี้มาเนี่ย
ครับ
มันจะทำให้ต้นทุนในการดำเนินชีวิตถูกลงไหม ถ้าใช่นั่นก็แปลว่าความมั่งคั่ง
อืม อือฮึ
ในชีวิตก็จะมีเพิ่มมากขึ้น
อาเออๆอันนี้มันก็ต่อยอดกันมาเพราะและที่สำคัญนะอยากให้เห็นตัวอย่างอย่างกรณีของเอราวัณแล้วกันนะคุณวาฮะปีที่แล้วเนี่ยเรื่องของราคา
อืม
LNG Spot เนี่ยทั่วโลกเลยปรับตัวขึ้นรุ่นปี๊ดๆเลยนะฮะเราเนี่ยเสียโอกาสเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าแหล่งเอราวัณไม่สะดุดนะ ค่าไฟอาจจะไม่เพิ่มขึ้น
อืม
หรือว่าเพิ่มขึ้นอาจจะอยู่ในระดับที่ไม่มากนักไม่ปี๊ดปาดเพราะอย่างน้อยเนี่ย ตัวของเอราวัณก็คือก๊าซในอ่าว
ครับ
มันมีราคาหรือว่าต้นทุนที่มันต่ำกว่าที่เราจะต้องนำเข้าเป็น LNG Spot เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ย หากว่ามี ก๊าซในอ่าวมากขึ้น มันเท่ากับว่ามันมีตัวเขาเรียกว่ามีตัวถัวเฉลี่ยใช่ไหมราคาที่เป็นพูลแก๊สหรือว่าราคาที่เป็นราคาโดยเฉลี่ยเนี่ยมันก็ลดลงไปด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ
อืม ก็คือมีปริมาณ
ครับ
ก๊าซที่ต้นทุนต่ำกว่ามากขึ้น
อ่าใช่ใช่
พอเอาไปเข้าสูตรคำนวณนำไปรวมกับก๊าซ
อืม ครับ
ที่มีที่มาจากที่อื่น
อ่าครับ
นะฮะมันก็ทำให้ตัวค่าเฉลี่ยอย่างที่พี่สุประชัยบอก
อ่า ครับ
ก็มันจะปรับลดลง
อ่าใช่
ถูกไหม
อ่า
อ่า
เนี่ยครับนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งผมว่าเสริมเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะ
อือหือ
ต้องยอมรับนะครับว่าหากว่ากรณีของไทยกับกัมพูชาคุยกันได้รู้เรื่องนะบ้านเราเนี่ยโอเคละความได้เปรียบก็คือ1เรามีสผเป็นผู้ผลิตที่ระดับโลกที่เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้ว2เรามีโรงแยกก๊าซที่พร้อมแล้วนะ ที่สามารถที่ดึงขึ้นมาอย่างที่คุณอาบอกฮะท่อมันอยู่ใกล้ๆกันก็แค่ต่อเชื่อมไปแล้วโรงแยกก๊าซเราก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้ไม่เพียงแค่ว่า1ผู้ประกอบการเราได้ประโยชน์รัฐบาลได้ประโยชน์จากส่วนแบ่งในแง่ของรายได้จากพื้นที่ตรงนั้น
อืม ครับ
อื่นๆที่จะตามมาอีกนะโรงแยกก๊าซในต่างๆหรือปิโตรเคมอาจจะได้ประโยชน์ตามด้วยเพราะต้นทุนจะต่ำลงเหมือนกันเนี่ยเช่นเดียวกับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ